สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะเม้าท์มันส์คันปากนะคะอยู่กับพี่เต๋าทีพูนะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยอาลีเทียลิปมันนะคะ เสริมสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมนะคะบารมีช่วยเสริมเขาเรียกว่าเสน่ห์ในการพูดคุยเจรจานะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานทำธุรกิจนะคะ จะสำเร็จลุล่วงนะคะทำให้คนรักคนเอ็นดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไม่ได้เป็นลิปธรรมดา มันผ่านการปลุกเสกมาด้วยนะคะ โดยเจ้าคุณสุรศักดิ์นะคะ วัดประดู่อัมพวานะคะทำเพียงไม่กี่ชิ้น เพราะว่าเจ้าของเขาบินตรงมาจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็น luxury แต่ราคาปกตินะจับต้องได้นะคะดำทองสวยมาก หยิบออกมาจากกระเป๋านี่คนก็นึกว่าเป็นแบรนด์เนมเป็น high brand นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังช่วยในการฟื้นฟูริมฝีปาก ใครที่มีริมฝีปากแห้งแตกใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ สารสกัดมาจากธรรมชาติล้วน 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขผึ้งธรรมชาตินะคะ ช่วยเคลือบผิวบริเวณปากนะคะ shea butter ควบคุมความชุ่มชื้น น้ำมันมะกอกทำให้ผิวที่มันแตกแห้งระแหงเนี่ยกลับมาชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วมีกลิ่นหอมๆเบาๆของกุหลาบด้วย ซื้อวันนี้นะคุณผู้ชมนะคะ1แถม 1 ในราคาเพียง 777 คุณจะได้รับนะคะเป็นแผ่นยันสิริมงคลนะคะ อภิมหาเศรษฐีร่ำรวยตลอดชีวิตเครื่องหมาย infinity การงานการเงินความรักโชคลาภตัวนี้ช่วยนะคะ ไม่ใช่เป็นการ์ดธรรมดาที่ตัดขึ้นมาแจกนะคะ ตัวนี้ปลุกเสกโดยนะคะ ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ อ่ะ มีการแฉกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ในแวดวงของกระเทยผ่านศึก ล่าสุดนะคะ กระเทยผ่านศึกนะคะ ถูกแฉมีประวัตินะคะ มีการ อันนี้เขาแฉเลยใช่ไหมเอาภาพขึ้นก่อนได้ไหมอ่ะ เหรอ ว่าไปโกงเงินเหรอเพื่อนเหรอเพื่อนกระเทยเหรอเมื่อวันที่ 28 นะคะมีนาคมเจ้าของ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงพฤติกรรม ที่ไม่เหมาะสม อันนี้เขาไม่ได้ระบุชื่อนี่ เขาไม่ได้ระบุชื่อ แต่อ่านแล้วมันก็รู้ว่า นะคะ ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบุคคลดังกล่าว นะคะ เตือนภัยสังคมนะคะ ประวัติกระเทย กอริลล่า แสดงว่าตัวเล็กใช่ไหม กอริลล่ามันจะตัวเล็กกระเทยกอริลล่าตัวหนึ่งเขาไม่ได้ระบุชื่อเนาะ เหรอ อ๋อเขาไม่ได้ระบุชื่อ แล้วเราจะเอาเขาไปเกี่ยวกับข่าวแรกไหมอ่ะ แหมมาขนาดนี้แล้วมึง กระเทยกอริลล่าเขาไม่ได้ระบุชื่อเนาะ ที่อุปโลกตัวเองเป็น XXX อะไรมนุษย์กลายพันธุ์เหรอ X-Men เหรอ เขาเขียนอย่างนี้นะ อันนี้เอามาจากเพจไหนรัน ทีวีพูเหรอ ทีวีพูแล้วกัน สถาตัวภาษานาตัวเองเนี่ยเป็นตัวแม่วันกระเทยผ่านศึก ตั้งแต่วันนั้นมาก็ออกอาละวาด เหรอ ตกลงเป็นกอริลลาหรือเป็นกิงคอง มึงเอาให้แน่ ออกอาละวาดที่เป็นกิงคองนะ ละรานคนอื่นไปทั่วเลย ตบกระเทยที่สวยกว่าแบบไม่มีเหตุผล มีประวัติโกงเงินกระเทยด้วยนับครั้งไม่ถ้วนข่มขู่ให้เลี้ยงเหล้าแต่ก็ไม่มีใครเอาเรื่องนางเพราะนะคะมีคนให้ทายเยอะใน วงในเนี่ยบอกว่าชอบจุ๊บ นะคะจุ๊บเขาใช้คำว่าจุ๊บนะคะเป็นแสลงนะคะ ผู้ชายไม่ได้แปลว่าจุ๊บที่แบบจุ๊บปากจุ๊บแก้มนะคะมันเป็นแสลงนะคะ พอผู้ชายเนี่ยโวยวาย ก็จะตีผู้ชาย อ๋อทำไมจะเป็นอย่างเงี้ย ตีผู้ชายทุบผู้ชาย แล้วผู้ชายตุยไหมอะนะคะพูดกบเกลื่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อดีตล่าสุดของกระเทยกอริลล่า เหมือนนางนี้แล้วกันเนาะเคยไปตบกระเทยผู้ดีที่มีชื่อว่า XXX เป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนกัน X-Men นะคะ เพราะนะคะวีนที่เด็กตัวเองเนี่ยไม่เข้ารอบทั้งที่มีกรรมการตั้งหลายคนแต่เลือกนะคะกระทำทำร้ายคน เขาคนเดียวจนแตกไปถึง7เข็มไม่รับผิดชอบใดๆไม่ขอโทษนะคะแล้วก็ท้าฟ้องด้วยเขาฟ้องแล้วนี่ เขาฟ้องปล่อยเขานั่นแหละเขาฟ้อง ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ นะคะ เอานะกลับตัวกลับใจยังทันตกลงกอริลลาหรือคิงคอง ออกอาละวาดมันจะเป็นลักษณะของคิงคองนะ คิงคองไอแลนด์นะคะ ก็ ต้องระวัง เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเราก็ต้องระวังนะคะ มีชื่อเสียงแล้วก็จะมีชื่อเสียด้วยเราต้องระมัดระวัง นะคะ ต้องระวังเพราะว่ามันก็คนรักเท่าผืนหนังเนาะคนชังเท่าผืนเสื่อ เวลาทำอะไรในอดีตคนมันก็จะขุดประจานเยอะแยะมากมาย รันรู้ไหมว่าสาเหตุหนึ่งที่พี่ไม่เที่ยวกลางคืน สาเหตุหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยชอบไปไหนมาไหนที่มันเป็นสถานที่อโคจร เพราะกูกลัวเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหละ เข้าใจยัง เข้าใจไหม ตัดสินใจที่จะไปออกเที่ยวต่างจังหวัดอยู่บ้านอะไรพวกนี้ดีกว่า ทำงาน เราจะได้ไม่ต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เพราะว่าหนึ่งวันใดเนี่ยเราก็รู้ว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อวันที่คนรักเราทุกคนก็ถนนทุกเส้นก็เปิดหาเรา วันที่คนเขาชังเรา ความลับทุกความลับก็จะเปิดมาหาเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องปอยนะคะ น้องปอยด้วยน้องปอยโดนเลือดอาบเต็มพื้นเลยนะ เพราะว่าฉันกับปอยเป็นเพื่อนกันฉันก็เห็นแล้วมันก็เคยเล่าให้ฟังว่ามันโดนอยู่ๆมันก็โดนตบแรงเลยแล้วก็มึนไปหมดเลยแล้วก็หน้า เย็บไปหลายเข็ม นะคะ ต้องรักกันกระเทยตายกระเทยเผาจำไว้นะคะ ส่วนคนนี้นะคะเธอไม่ใช่ดารา แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าซีนของเธอเนี่ยไม่ต่างจากดารานะคะ แม่ลีหลายคนบอกลีน่าจังหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ คนนี้จะมาลบสถิติของแม่ลีน่าจังนะคะ ชื่อแม่ลีนะคะยานพูดแต่ความจริงจบปริญญาตรี4 ใบ จะไม่พูดโกหกนะคะจริงๆน่าจะมีคลิปนะลัน ถ้าเธอมีคลิปที่ฉันชอบมาก แม่ให้สัมภาษณ์สนุกอะ แม่ให้สัมภาษณ์มันมากอะ พี่มีคลิปลันเอาไหม ลงไม่ได้เหรอ อ๋อเหรอ ครับว่าก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าระหว่างนางเอกกับนางร้ายซึ่งนะคะทางนางร้ายก็คือแก้มบุ๋ม ส่วนนางเอกนะคะก็เพิ่งจะออกมาเปิดใจว่าไม่ขอร่วมงานด้วยตลอดไปล่าสุดนะคะแม่ลีนะคะหรือด็อกเตอร์นะคะ ด็อกเตอร์อะไรวะสริญญาใช่ไหมคุณแม่ของน้องแก้มบุ๋มแม่เป็นดาราเถอะ แม่จะไปขายของเลยแม่เป็นดาราเลยหนูว่าแม่เป็นได้แล้วล่ะ แม่สนุกอ่ะ เพราะแม่ไม่ต้องไปเป็นขายของแล้วแม่มาเป็นดาราเลย จริง ตอบมันดีอะชอบอะนะคะเรื่องดราม่านะคะเสียงไม่เขาบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรอะต้องเอาไปรับจ้างไลฟ์สดนะคะเพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือพูดอะไรก็ได้ที่ออก มาสมองเราก็เป็นความจริงการที่เราเรียนจบปริญญาตรี4 ใบคุณแม่ย้ำนะคะว่าแม่เรียนจบแม่ยังสวยอยู่แม่ลงนางงามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เลย ปริญญาตรี4 ใบแล้วพูดในสิ่งที่ดีและก็เป็นความจริงเราจะไม่พูดโกหก ทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงแต่เราพูดทุกอย่าง ในชีวิตไม่ว่า จะการทำงานไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองหรืออะไรไม่ว่าจะเป็นความลำบากทุกอย่างนะคะคือความจริงเราไม่ได้กล่าวถึงใครเพราะว่าจริงๆแล้วเรากล่าวเอาไปกูพูดเองเราเอาตัวเองให้มีความสุขมาโฟกัสที่การทำงานมาโฟกัสชีวิตใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แม่เป็นดาราเลยเป็นได้แล้วสวยขนาดนี้ ไม่ต้องไปเป็นแล้วแม่ค้าออนไลน์อ่ะ จริงลัน แกเล่นเล่นได้แล้วละครน่ะใครผู้จงผู้จัดติดต่อแม่ยังสวยอยู่ แกเล่นแกเป็นดาราได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเชื่อไหมว่าเดี๋ยวแกจะดังกับลูกแก มึงเชื่อกูไหมลันว่าเดี๋ยวเนี่ยจะดังอ่ะลูกสาวสู้ไม่ได้นะ เพราะลูกสาวเนี่ยถึงช่วงเวลาที่จะต้องแต่งงานแล้วก็ต้องไปมีครอบครัวถูกต้องไหม เขาจะดังกว่าลูกสาวนะผู้หญิงคนนี้ มึงดูท่าทางถ่ายรูปแม่ขโมยซีนหมดเลย <laughs> แม่เรียนจบป.ตรี 4 ใบนะคะ คือเขาดังถ้าเขาเป็นดาราเขาจะดังกว่าแก้มบุ๋มพี่พูดเลย ผู้หญิงคนนี้ นะคะ ถ้าเขาเป็นดารานะเขาจะดังกว่าลูกสาว เป็นดาราไปเถอะแม่ ไม่ต้องไปขายแล้วครีมเคิร์มอ่ะแม่เหมาะกับการเป็นเนี่ย แม่เหมาะกับการเป็นดารา โอ้ ถ้าแม่อยากจะเข้าแบบว่าแบบ 100% แม่ก็ประกวด Universe Thailand เลย เนี่ยสิ้นปีเนี่ยแม่ก็ลงประกวดเลยจากที่ว่าเราถือลิขสิทธิ์แล้วก็ลงประกวดเองเพราะว่าเขาขยายอายุแล้วแม่ก็ลงเลย แล้วแม่ก็เนี่ยแล้วก็มีกระแสมาเรื่อยๆกระแสมาเรื่อยๆแม่ก็เป็นดาราไปเลยแล้วเดี๋ยวหนูทายเลยถ้าเกิดแม่เป็นดาราแม่จะดังกว่าแก้มบุ๋ม แม่เชื่อหนู แม่จะดังกว่าแก้มบุ๋มจริงๆแก้มบุ๋มสู้แม่ไม่ได้ อ่ะมึงดูหุ่นแก้มบุ๋มสู้ได้ไหมอ่ะ สู้ไม่ได้อ่ะการตอบคำถาม acting กูยอมแม่นะ แม่เป็นดาราไปโถเนี่ยดูถ่ายรูปสิไงแม่ลูกสาวสู้ไม่ได้สู้ได้ไหมลูกสาวโดนฆ่าเลยไหม แม่สวยกว่า แม่ไม่ต้องไปขายครีมแล้วแม่เป็นดาราแล้วครีมให้ลูกสาวขายไปแม่เป็นดาราเลยเชื่อลูก แล้วเข้าวงการด้วยการประกวด Miss Universe Thailand แล้วทีนี้กระแสแม่จะมาเชื่อหนู แล้วมันจะทำให้วงการบันเทิงแล้วก็จะมีดาวประดับดวงใหม่ไงรันเข้าใจป่ะ เป็นคุณแม่ดาราซึ่งดังกว่าลูกสาวอย่างเงี้ยดีกว่านะ เป็นดาราดีกว่าแม่เชื่อหนูนะคะ เพราะรูปร่างแกเป็นดาราได้ไงแกไซส์ดารา นะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแต่ก่อนจะเป็นดาราก่อนจะเป็นนางงามนะคะมันจะต้องทำให้ปากเราสวยอวบอิ่มนะคะแนะนำตัวนี้เลยลิปมันนะคะปลุกเสกนะคะอาลีเทียนะคะเสริมสิริมงคลเสริมเสน่ห์ในการพูดคุยอันนี้พูดจริงนะ พูดจริงวิธีกรรมพิธีการแล้วนะเจรจาการงานลุล่วงทำให้คนรักคนหลง นะคะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวา แล้วก็ลิปตัวนี้เนี่ยนะคะเราไม่ได้ปลุกเสกเยอะมันเป็นดำทองแล้วปลุกเสกแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นในแต่ละรอบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเสริมสิริมงคลแล้วยังจะช่วยในเรื่องของการบำรุงริมฝีปาก พี่เต๋าใช้มาหลายยี่ห้อแต่ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ใช้แล้วติดใจที่สุดคนแรกที่ใช้ให้เห็นคือแม่ตือ งานเยอะเห็นไหมเขาอธิษฐานเขาทาเสร็จเขาอธิษฐานเขาทาเสร็จเขาอธิษฐาน มันสกัดมาจากไข่ผึ้งธรรมชาติ ช่วยลดการสูญเสียน้ำ shea butter เพิ่มความชุ่มชื่น น้ำมันมะกอกทำให้ผิวที่แตกแห้ง มันชุ่มฉ่ำมีกลิ่นหอมๆเบาๆของกุหลาบนะคะ วันนี้อารีเทียนะคะลิปเสริมสิริมงคลเป็นลิปมันใช้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ1แถม 1 ในราคาเพียง 777 1 แถม 1 ในราคาเพียง 777 นะฮะ เราแถมฟรีผ้ายันอภิมหาเศรษฐีตลอดชีวิตมีเครื่องหมาย infinity การงานการเงินความรักโชคลาภเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือ เก็บไว้ในกระเป๋าเงินช่วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เคสธรรมดาไม่ใช่การ์ดธรรมดานะปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้ออย่าช้า ถ้าคุณอยากมีอะไรดีๆขึ้นในชีวิต 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ